สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องปั่นไฟรุ่น2,000วัตต์คุณจสตาร์ทนะครับของย่อควายทองมาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกก่อนอื่นเลยครับเราต้องใส่น้ํามันเครื่องก่อนตรงนี้นะครับแนะนําให้ใช้น้ํามันเครื่องยี่ห้อคอนด้าสี่จังหวะนะครับ น้ำมันเครื่องแนะนําใส่จนถึงขอบเกลียวด้านบนนะครับเป็นการเสร็จสิ้นการใส่น้ํามันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องครับ10ชั่วโมงแรกต้องเปลี่ยนทิ้งทันทีเลยนะครับหลังจากนั้นก็เป็น50ชั่วโมงครั้งหนึ่งนะครับต่อไปเป็นขั่วแบตเตอรี่นะครับ แดงคือบวกต้องเข้าตามตามขั้วของเขาเลยนะครับแล้วก็สีดำคือลบต้องเข้าตามขั้วนะครับเพื่อใช้ในการสตาร์ทไปนู่นไปไปไปน้ำมันเป็นการใส่น้ำมันเบนซินนะครับเครื่อนี้ใช้ได้แต่น้ำมันเบนซินนะครับ แค่แคยพึ่งลงแค่แค่ย่พึ่งลง,งต่อไปเป็นส่วนของก๊อกน้ำมันกับโช๊คนะครับอ่ะชี้ก๊อกน้ำมันก่อนด้านนี้คือเป็นปิดปิด,ปด,ปดน้ำมันนะครับ ส่วนนี้เป็นการเปิดน้ำมัน,นครับเราต้องต้องให้เป็นแบบเปิดนะครับต่อไปเป็นการโช๊คเพื่อสตาร์ทเครื่องดันไปด้านซ้ายมือคือโช๊คนะครับเพื่อใช้ในการสตาร์ทเครื่องถ้าติดแล้วเราต้องดันมาด้านขวาทัานทีปั่นเริ่มการใช้เลยครับบิดแล้วเราก็ดันลันจากาที่ห้าแ,แล้วก็วมาดูที่ไฟตอนนี้ไฟออกที่220แล้วนะครับ ไปเป็นการปัิบติการพยายามอะห้าะิเราจะมาลองสว่านโรตารี่นะครับต้นตีน ตกกันไม่ใจดีักเพยงเท่านี้ครับอันนี้ช่างของที่ร้านสับพันจันนันนะครับ,รบโอเคเรียบร้อยครับ